สวัสดีครับทุกท่านครับ
ร้อยใส่หลัง
ที่นี่คือ
ไปออกแล้ว
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสัง
ไปสูงผู้เรา
อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ
เป็นไงบ่
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
โอ้ ยตอน ผู้ใดเสียงต่อวะเนี่ยช่วยมากินกาแฟนำหนึ่ง
เชิญเที่ยวชม สวนคำฮักเท้าคำเคนนะครับโดยท่านผอ.รพ.สต.หนองผังนะครับ
มา เดี๋ยวโฟงเดินมาด้วย
ท่าน
ฝากตกแต่งให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำสูงตอนนี้รอช่าง
คุณหมอจักรินทร์เคนลัง
วันเห็ดนะ ครับดีแล้วเติมน้ำ ไม่ใช่คำหักเป็นคนต้นเรื่อง เรามาฝากดูช่วยตกแต่งหน่อยมันมีต้น อันนั้นไหนมาจาก ไปขอป้าใหม่มานะต้นนั้น ต้นสัก ต้นสัก 3-4 ต้นพี่หนอมจะปลูก มันคุณปลูกข้าวผมเอง
นี่คือกล้วยข้าวก่ำนะครับ ส่วนนี้คือกล้วยด่าง สวยงามมากครับ
เดี๋ยวจะคือช่วงนี้ที่สวนกำพักก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากใบไม้ที่เราเก็บกวาดได้เนาะ ก็ช่วงนี้อยู่ขั้นตอนปรุงดินอยู่ ให้มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ด้วยกัน คงต้องพึ่งไปที่พช.ตำบลท่านถาวรหรือไม่ก็อำเภอถ้ามีสาร เร่งพอด1 2 3 4อะไรเนี่ยก็เอามาโรยๆมันจะได้ย่อยเร็วขึ้นฝากท่านถาวรด้วยนะครับจะได้ทำงานร่วมกันกับพช.พอดีเลย
ครับ
ว่างๆก็เชิญท่านพช.ตำบลกับอำเภอมา
เยี่ยม
ให้คำแนะนำบ้างนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
อ๋อเกือบ นี่มารับไงเข้าไปเนี่ย นี่เจ้าจักรยานไว้ข้างหน้าเราจะโชว์จักรยานแล้ว ไม่รับเจ้าแม่เข้าไปนี่ รับหน่อยเห็นไหม ไป
จักรยานน้อยโอเค เอามาโชว์ไว้ข้างหน้า
มันอยู่ไหนคนตอนแรกมันไม่มีอย่างกันเลยอยู่ตรงไหนนี่เดี๋ยวเรามาจัดข้างหน้าเนี่ย
จะได้มองเห็น นะครับ
มา
อาโชว์ จะจัด สวนเพิ่มเติมนะครับ
หน้าพี่ก็ต้องยืน
โดยจักรยาน โครงเหล็ก
เดี๋ยวผมต้องออกไปซื้อมา
แล้วก็ประดับ
จะไปซื้อ
ด้วย
เล็กมาเลย
กระถางดอกไม้
ยกหน้าต่อเลยขวางต่อเฉียงหน่อย เอาเฉียงนะพี่น้องเฉียงนะ
ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำคลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจผัดไทยหนุนเนื่องอสมขอชนทั่วมุมเมือง เข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมาหนุนต่อ งานด้วยอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย พวกเราอสม ไม่เคยหยุดย่อ งานต่อต้านโรคภัยอสม ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำคลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจผัดไทยหนุนเนื่องอสม ขอชนทั่วมุมเมือง เข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมาลงต่อ งานด้วยอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย